หิวอ่ะพี่ไม่กินมาหลายมื้อแล้วเนี่ยมา
ไม่เอาเป็นประจำเดือนอยู่บ้าปะเนี่ย
โอ้ยช่างเถอะผ่าไฟแดงเนี่ยไป
ไม่
เลย แล้วกลับมาอยู่กันในช่องอะไรก็ได้แล้วนะหลังจากที่เราอะห่างหายกันไปนานมาก2 อาทิตย์2 อาทิตย์แล้วไง เนื่องจากเรามีภารกิจนะครับที่ต้องทำก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปนะวันนี้เราจะมาทำคลิปแดงเดือดนะนั่นคือว่าเราจะขอแฟนนะ มีอะไรด้วยตอนที่เขาเป็นประจำเดือนทุกคนแล้วดูดิว่ามันนะจะยอมไหมจะยินยอมไหมเราแบบผ่าไฟแดงอะ เส้นจะแดงผ่าแดง โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไป let's go นี่ครับทุกคนตอนนี้มันก็อยู่ในห้องนะทำอะไรอยู่ไม่รู้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน เราจะเริ่มตามแผนแล้วทุกคนไป นี่ ทำอะไรพี่
เห็นไหมทำอะไรอยู่เนี่ย
เห็นมีตาหามีไปแล้วนึงอ่ะ พิศวาสจังเลย
อะไรอะมายุ่ง
อาบน้ำ
คนยิ่งเป็นประจำเดือนอยู่หงุดหงิดนะเนี่ย
เป็นประจำเดือนก็ ทำอย่างอื่นนะ
เปิดคิดน่ะไปเลยไป
จะไปไหนล่ะ
คนจะหลับจะนอนแล้วออกไปเลยมีอะไรทำไม
เยี่ยมเลย อะ หิวอ่ะพี่ไม่กินมาหลายมื้อแล้วเนี่ยมา
ไม่เอาเป็นประจำเดือนอยู่บ้าปะเนี่ย
โอ้ช่างเถอะผ่าไฟแดงเนี่ยไป
ไม่
เลย ไปเนี่ยให้
ไม่เอา
แดงเดือดเนี่ยทึบตรงเนี้ยเอาไป
ไม่เอามันเปื้อนมันก็ซักที่นอนเองถ้างั้นน่ะไม่ซักหรอก
ซื้ อใหม่เลยถ้ามันเป็นก็ทิ้งเลยซื้อใหม่
ไม่เอา สกปรก เดี๋ยวกลางคืนไม่มีนอนนึงบ้าปะอีก 3-4 วันเดี๋ยวก็หายแล้วจะบ้าปะเนี่ย
โอ้ใครจะไปล้อไหวพี่อีกนาน
ไม่เอา
มาเฮ้ย เร็วๆ
ไม่เอาจริงจังปะเนี่ย
จริงจังแล้วกูอะ
จริงจังเปล่า โอ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวหนูมาเดี๋ยวหนูมา
จะไปไหน
เออเดี๋ยวเอาอะไรมาอะไรก็เดี๋ยวหนูมาเดี๋ยวหนูมา เดี๋ยวหนูมาน่ะ มาลุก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 เร็วเร็ว
ไม่มีผ้ามาทำอะไรเนี่ย
เอ้า ลุกสิมึงก็มึงบอกว่าอะไร
โอเค เอาเร็วเร็วเร็วรีบ พี่รู้มึงก็หิวเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
ก็มีนิดหน่อย
นะ <laughs>
เอ้า
อย่าจริงเหรอพี่
เอาก็กูให้แล้วเนี่ยอะไรของมึงเนี่ย
โอ้พี่มึงอะ
จะเอาหรือไม่เอา
เอาสิปูสิ ปูสิ เร็ว
ไม่มึงจะเอาหรือไม่เอาเนี่ยเอาผ้ามาก็หัวเราะกู
รู้นะ
เออก็มีบ้างทำไม
นี่มึงปูสิ
ไม่
โอ้
เอาเร็วมา
เออ
มีชักช้านกูเลย
ปูไปเลย
เดี๋ยวมันเปื้อนที่นอน
พร้อมหรือยัง
อ๋อ มาเร็ว
พร้อมแน่นะพร้อมจริงอ่ะ
มีลายอีกแล้วเร็วเร็วพี่บอล
ล้างยังเนี่ยมึงล้างมาเยอะยัง
แต่มันก็นี่ไงเวลามันอะไรก็มันก็เปื้อนตรงนี้ไงเนี่ย
โอ้ มันเหม็นดิ
อะไรเหม็น
มันเหม็น
เออ พี่บอล โอ๊ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
โนโนโน
ไม่ ต้องมายุ่งนะพี่บอลไปเลย
กูรู้ว่ามึงหิวเหมือนกันไหนรู้ ใช่ไหมล่ะใช่ไหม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 
โอ้
มึงไม่รู้เหรอว่ากูแกล้งมึงอ่ะ
อะไรของมึงอี
อ่ะทำคลิปไงพี่ทำคลิปไม่ทำคลิปมาหลายวันแล้วนะ
คลิปอะไร
คลิปแกล้งไง
เอ้ยบอล
มาสิจ๊ะมา
ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวอะไรวะกูรู้ว่ามึงหิวก็มาเลย
ไม่เอาแล้ว
คลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะครับผม อะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ผม เก็บไว้แต่ความสนุกสนานไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ไม่ต้องกอด